นี่ครับ เมนูนี้ เป็นเมนูอาหารแบบ เหลืออยู่ในตู้เย็นนะ นี่ น่ากินด้วย อือหือ ดู อร่อย เยี่ยมยอดเลย หอมชะอมนะฮะ มีสตอด้วย แต่สตอจะน้อยมากเลยฮะ ทีเดียว อร่อย อร่อย เยี่ยมเลย คล้ายๆผัดสตอกุ้ง แต่กุ้งไม่มีฮะ ใช้ไก่แทน อกไก่ เหมือนกัน นั่นอร่อย นี่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ